สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ วันนี้พบกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดสบายๆนะครับ FC นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้านะครับ เราไปทำงานอีกนะครับ เพียงแค่ 2 วัน คือวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ FC ก็จะมีการหยุดยาวอีกแล้วครับผมครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันที่ 13 14 แล้วก็ 15 นะครับ พ่วงด้วยวันเสาร์อาทิตย์ 16 และ 17 นะครับ เปิดอีกทีก็วันที่ 18 นะครับ FC ครับ วันที่ 13 ก็เป็นนะครับวันหยุดนะครับ วันพุธของเรานะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็ตัวผมเองนะครับ แล้วก็ชาวไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็นับถือนะครับ พุทธศาสนานะครับ ศาสนาพุทธนะครับผม ก็เป็นวันแรกนะครับที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศนะครับพระศาสนา และเป็นวันที่นะครับพระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับผม ก็ชาวไทยนะครับผม ชาวไทยพุทธนะครับผม ที่อยู่ในประเทศไทยเองนะครับ ประเทศต่างๆนะครับ ก็นะครับน้อมรำลึกนะครับถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ร่วมกิจกรรมนะครับกับครอบครัวนะครับผม ทำบุญทำทานนะครับ รักษาศีลนะครับ FC ศีลห้านะครับ เราต้องนะครับยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัตินะครับให้ได้นะครับ ถ้าเรารักษาศีลนะครับ FC ครับ ถ้าเรารักษาศีลนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับเป็นผู้นะครับมีความที่ประพฤตินะครับอยู่ในศีลธรรมนะครับ เพราะว่าศีลธรรมนะครับก็จะควบคู่กับกฎหมายนะครับผม FC ถ้าเรานะครับยึดและก็ปฏิบัติตามศีลห้าได้นะครับ ศีลห้าก็คือนะครับ ข้อ 1 ไม่นะครับฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ 2 ไม่ลักทรัพย์ ข้อ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 ไม่พูดจานะครับโกหกหลอกลวง พูดเท็จ พูดไม่ดีต่างๆครับ พูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายนะครับ ข้อที่ 5 ไม่ดื่มของมึนเมานะครับ ก็รวมทุกอย่างนะครับที่เป็นของมึนเมานะครับ FC ครับ ถ้าเราประพฤติได้นะครับ ประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้านะครับ พระองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้นะครับ คือนะครับ พึงทำความดีละเว้นความชั่ว และก็ทำจิตใจนะครับให้บริสุทธิ์นะครับ FC ครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็จะทำอะไร ผมก็จะนั่งสมาธิก่อนครับ เพื่อที่จะนะครับทำให้สมาธิแล้วก็จิตใจเรานิ่ง แล้วก็มีความเข้มแข็งครับ เป็นการฝึกจิตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้จิตก็ฟุ้งนะครับ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามานะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ FC ก็ถ้าเรานะครับจิตเราไม่นิ่งพอแล้วก็ ฟุ้งนะครับไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะทำให้นะครับเรานะครับทำงานได้นะครับไม่มีประสิทธิภาพนะครับผม FC ก็วันนี้ก็เรียกพลังมานะครับหลังจากเมื่อวานเหนื่อยทั้งคืนนะครับอัดคลิปอีกสักครู่แล้วก็จะไปส่งพัสดุให้กับลูกค้านะครับผมที่ไปรษณีย์ไทยวันนี้เปิดครึ่งวัน 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับผมวันนี้พอดี ได้โปรโมชั่นลดพิเศษนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงหน่อยแต่ก็ ลดพิเศษก็ลดไม่มากนะครับแค่5 บาท 10 บาทแต่ก็ดีครับที่ทางนะครับบริษัทที่ขนส่งประกาศลดให้นะครับดีกว่าไม่ลด นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม FC นะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องบรบือแลกเหรียญนะครับก็มา ดูนี่เลยครับอันนี้คือเหรียญช้าง3เศียร1บาทนะครับปี2457นะครับและก็ช้าง3เศียร1บาทปี2461เหรียญช้างนี่ครับ FC ผมคุยกับหลายๆคน ถ้าใครเล่นแล้วจะรักครับและก็นะครับจะ เปลี่ยนใจยากพูดง่ายๆครับเปลี่ยนใจยากเพราะว่าช้างนี่มีเสน่ห์นะครับ FC นะครับช้างมีเสน่ห์นะครับ FC บางท่านก็นะครับบางท่านก็เล่นนะครับอย่างอื่นนะครับแต่ผมก็ เล่นช้างนี่นะครับเล่นช้างบ้างนะครับ พรุ่งวันนี้นะครับก็จะไปส่งนะครับมีช้าง3เศียร1บาทนะครับปี2457นะครับผม ขอไปครับมีช้าง1บาทปี2461นะครับเมื่อวานส่งช้าง1บาทปี2457ไปแล้วนะครับผมให้กับลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากๆครับผมที่นะครับไว้ใจนะครับให้ผมได้รับใช้แล้วก็ส่งของให้และก็ที่อุดหนุนนะครับตัวผมเอง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีนะครับในการไลฟ์สดก็พรุ่งนี้ก็จะไปยิงประมูลมานะครับสำหรับ FC นะครับที่เคยส่งของมาให้ผมเป็นประจำนะครับก็แอดไลน์มาใหม่ได้ไหมครับพอดีโทรศัพท์ผมนะครับเมื่อนะครับ แชร์ไปเครื่องอื่นแล้วนะครับระบบต่างๆอาจจะไม่เสถียรนะครับผมขอให้นะครับ FC นะครับน้องที่อยู่บึงกาฬนะครับก็ถ้าได้ฟังคลิปนี้อยู่นะครับแอดไลน์มาใหม่นะครับผมแอดไลน์มาใหม่ครับเบอร์เดิมครับ0642251499ครับผม ID Line นะครับเบอร์เดิมครับผม064225นะครับ1499ครับผมนะครับ นี่คือนะครับเหรียญช้าง3เศียร1บาทนะครับผม ด้านหลังเป็นรูปของร6ครับผม FC นี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับร5กับร6ก็จะต่างกันนะครับ ของร6เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพศนะครับเป็น2457อะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นของร5นะครับก็จะเป็นรศนะครับ127อะไรก็ว่าไปครับผมแต่ว่า เหรียญของร5นี่ครับเป็นเหรียญที่นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตไม่มากนะผลิตน้อย มีคนปลอมแปลงเยอะนะครับถ้านะครับดูไม่เป็นแนะนำว่าอย่าเล่นนะครับ FC ครับเพื่อนะครับเพื่อจะคือ ถ้าเราเล่นปั๊บนะครับ เราต้องดูออกนะครับ ว่าเหรียญช้างนะครับของร5เนี่ยนะครับ แบบที่แท้จริงเป็นยังไงนะครับผม FC ครับ มีจุดสังเกตอยู่หลายจุดนะครับ มีจุดสังเกตอยู่หลายจุดนะครับผม FC โอเคนะครับ อันนั้นก็เป็นช้างของร5อันนี้ช้างของร6นะครับผมก็คือช้างตัวติด อันนี้ผลิต 490,000 เหรียญครับผม FC 2457เนี่ยแต่ 490,000 เหรียญเนี่ย ผลิตน้อยกว่านะครับ2461นะครับ2461 ตามข้อมูล3,800,000 เหรียญนะครับ แต่ 2461 นะครับ ดันเป็นตัวติดลำดับที่ 1 ที่หายากที่สุด สาเหตุก็จะเนื่องจากว่านักสะสมเก็บพศนี้มากกว่าเลยไม่เห็นพศนี้ออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ ย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ FC เหรียญนี้เล่นกันหลัก 7,000 ขึ้นนะครับเนี่ยแพงแต่ตอนนี้ช้างลดราคาลงมาครับ 6,000 กว่าครับ FC 6,000 กว่านี้ บางท่านก็ขาย 5,000 กว่านะครับ คือราคาปล่อยออกไวครับ ได้กำไร 5 บาท 10 บาท 100 200 ครับ ก็ขายโอเคนะครับผม อันนี้ว่าด้วยเรื่องช้าง3เสียนครับ FC ช้าง3เสียนนะครับ ต่อไปครับ FC ครับ มาดูนะครับเหรียญนะครับที่ผมจะประกาศก็มีครับ นี่ครับเหรียญ5 บาทนะครับ FC เหรียญ5 บาทปี 2546 ครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ครับผม อันนี้รับไม่อั้นนะครับเนี่ยอันนี้รับไม่อั้นคือจะคลิปไหนครับผมก็จะเอาเนี่ยเหรียญเนี้ยมานะครับให้ FC ดูด้วยตลอดนะครับ FC จุดสังเกตนะครับ ไม่ต้องสังเกตอะไรครับ ดูแค่พศอย่างเดียวครับผม FC ดูแค่พศอย่างเดียวเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ย หากปรากฏว่านะครับเนี่ย เป็นปี 46 เนี่ย ผมจ่ายทันที 400 บาท ผมจ่ายให้ทันทีเลยครับ 400 บาทครับ ขอให้เป็นแค่ 5 ปี 46 ครับ FC 5 ปี 46 ครับ 400 บาทครับ FC ครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ นี่คือเหรียญที่จะประกาศต่อไป 1041 ครับ FC จุดสังเกตดูตรงไหนครับ จุดสังเกตดูตรงไหนครับ ดูแค่พศครับ ถ้าเป็นพศ41ครับ จ่ายทันที 50 บาทขั้นต่ำนะครับ FC ขั้นต่ำ50 บาทครับ สภาพสวยๆครับ เหรียญนี้ผมก็ยังเจอเลยครับเนี่ยอยู่ที่ร้านค้าครับ พาลูกไปซื้อลูกชิ้นทอด กลายปรากฏว่าได้ลูกชิ้นทอดฟรีเนื่องจากว่าได้เหรียญนี้ทอนขึ้นมาครับ กับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ผมไม่อยาก เน้นแล้วก็ย้ำเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ 41 มาก เนื่องจากว่ากลัวจะมีนะครับบางท่าน ว่าผมไปเอาเหรียญนะครับที่หาได้ในกลุ่มมา ทำคลิปมาทำคอนเทนต์อะไรหลอกลวงโกหก ไม่มีจริงหรือเปล่า มีจริงหรือเปล่า มีจริงครับ FC ครับ 970,000 เหรียญกระจัดกระจายอยู่ ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ เราต้องหาครับ มีหลายสภาพครับ 970,000 เหรียญนะครับ ขาด 1 ล้านเหรียญแค่เท่าไหร่ครับ 30,000 เหรียญครับ FC โอกาสหาเจอก็ยังมีขนาดเหรียญ5 บาท ปี 46 ก็ยังมีคนหาไปขายให้กับร้านใหญ่ๆเขาทุกวี่ทุกวันเลยครับ FC ครับเขาก็ประกาศซื้อนะครับ FC ตอนนี้ก็ให้ราคา300 บาท แต่ผมให้ราคา546เนี่ยผมให้ราคา400 บาทครับผม คู่นี้ครับขวนเหลี่ยมครับขวัญใจของคนในกลุ่มนะครับเนี่ย หานะครับ มีในกลุ่มทุกวันครับลงประมูลทุกวันนะครับผม FC หาง่ายแล้วตอนนี้ครับกลายเป็นว่าหาง่ายแล้วในกลุ่มแล้วครับแต่ว่าเราเนี่ยหายากเหลือเกิน แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆครับ FC เงินอาจจะผ่านมือไปเราไปนะครับโดยที่เราไม่ทันสังเกตก็เป็นได้ครับ FC ครับผมต่อไปครับมาดูนะครับ เหรียญที่ตอนนี้เรียกว่า อนาคตดีวันดีคืน แรงดีไม่มีตกครับถ้าพูดถึงภาษานะครับผมถ้าพูดถึงภาษาไอที่เราคุยกันบ่อยๆครับเนี่ยก็คือนี่ครับเนี่ย แผงเหรียญ กระสาบ ตัวติด ปี 2531 ในแผงเขียวนี่แหละครับ ในแผงเขียวนี่แหละตอนนี้ในกลุ่มเนี่ย ราคา ขึ้นเอาขึ้นเอาครับตอนนี้ครับ 1,400มากลายเป็น 1,500ครับ 1,500 นิดๆนะครับบวก ก็ 1,500 ไปปลายๆนะครับผมก็อาจจะ ไหลไปถึง 1,600 ได้ครับราคา นะครับนักสะสมก็ นิยมเก็บกัน ช่วงหนึ่งก็ 1,200 ครับ 1,200 รวมค่าส่งอะไรก็40 บาท 50 บาทนะครับแล้วแต่ คนขายนะครับจะขายราคา ยังไงนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 แล้วครับ ถ้า 1,450 ในกลุ่มถ้าเห็นราคาเนี้ยก็คือ เกลี้ยงครับมีนะครับคนซื้อแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแผงฟ้าครับ แผงฟ้าผมอยากเอามาให้ FC ดูเป็นตัวอย่างสักแผงอยู่แต่เผอิญ คือ ผมเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็นิสัยแบบหนึ่งคือถ้าเหรียญมันไม่สวยอย่างเงี้ยผมก็จะไม่อยากที่จะซื้อมานะครับ ถ้าซื้อก็ชอบซื้อ ถ้าไม่สวยบางเหรียญก็ซื้อนะครับคือมันเหมือนเราที่มองผู้หญิง มองเข้าไปแล้วคือมองแวบ คนนี้ใช่เลยชอบ รักแรกพบอะไรประมาณนี้ครับผม FC ครับ สภาพไม่สวยผมก็ซื้อครับเพราะว่ามันวินเทจหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเป็น1031เนี่ยครับผมก็ชอบเหรียญนี้แหละนะครับก็จะไม่ขายออกน้ำทองดีครับเนี่ย หมุนหาแสงครับก็เป็นออกน้ำทองแต่บางเหรียญหมุนแล้วหาแสงน้ำทองไม่ออกก็ขายออกครับ FC ขายออกครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่อยู่กับผมมานานแล้วครับผม FC ซื้อมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่กับผมครับตอนนี้ 1031เนี่ย เพราะว่าต้องเอาไว้ทำคลิปนะครับ FC ครับก็ เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็ มาคุยกับ FC เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ออกไปส่งของให้กับลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ครับผม FC ครับ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ FC ว่านะครับจะมีนะครับสาระน่ารู้อะไรต่างๆนะครับ ที่จะนำเสนอ FC นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า FC ท่านไหนนะครับ ดูแล้วนะครับไม่เข้าใจนะครับ สงสัยเรื่องไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ช่องบริวรักเรียนนะครับ พร้อมนะครับที่จะนะครับอยู่เป็นเพื่อนและอยู่เป็นคู่คิดให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ